การเอาลูกซอยเมียก็เลยไปมันเบิ่งมาจากโมงเมื่อวานนี่ละมานะ
คำพุ่น
ค่ำ
คำเฮ็ดยู
บ่ได้ปลาจากโต
บ่ได้ซ้ำ
จนค่ำจนมืดบ่ได้ปลา
ได้แกงนางไหมพุ่น
หืม
ได้น้ำไหม
ได้หรือไม่
เลย เขาบอกเก่งซ้ำ <laughs> บอกเก่งโลดเจ้าอยากกินเลยบ่บอก
บ่ เออเจ้าบ่ได้เก่งครับ
คอยหาอยากกินป่าเขาบอกแกงให้น้ำไหมพุ่น <laughs> ขอบ่อยาก
อืม
เพราะเขาจะขึ้นมา
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงคลิปไปก็คือเงียบเหงาคือบ่มีคนเบิ่งคนชมเนาะเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็ยอดไลค์ยอดวิวก็ตกพี่น้องเอ้ยโอ้ย เป็นจังใด คือว่า FC ก็ หายไปพี่น้องเอ้ยเนาะคือบ่เบิ่งคลิปบ่จอยแน่เนาะเป็นจังใดฝากเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็มาที่เฮือนน้องลอยคือเก่าปะ บ่สักษาเสียเวลาพี่น้องเอ้ย ไปหาทางครอบครัวน้องลอยเลยพี่น้องเอ้ยทางเฮือนทางชาติมันก็เงียบเหงา อ้าเถอะ โอ้ นางลอยคือ ดับคลือแท้
เนี่ยนะ
จนได้
ไหนบอก แม่กินนม อืม
สวัสดีบ่จ้อ
สบายดี กินไหมนี่
บ่ไปหาปลาอีกแล้วเหรอบ่จ้อย
หาปลาอีกแล้วเมื่อวานนี่มดเลยปลาน่ะ
เนาะ
ไปนอนวัน
บ่มี
ว้าย
<laughs>
<laughs>
คอยว่าเราบ่เชื่อวันนั้นเก็บไปกินแยง
อืมไปนั่งเฮ็ดเก็บผักแยงถ่าดิ บ่อยู่นะป่ายังบ่มีเฮ็ดเก็บผักแยงถ่าอย่าไปหาเฮ็ด
มันว่ากูบ่เห็นหัดป่าขอหาแล้วบ่เห็นเฮ็ดได้
ว้าย
จะหายขอหายบ่ได้แล้ว
บ่เห็นปลา
บ่ได้ซ้ำนะ บ่เห็นหัดป่า
บ่ได้
นี่มื้อนี้ไปกับวันเพ็ง <laughs> มื้อนี้ไปกับวันเพ็ง
ฮะ แต่ก็มันเพ่งมื้อนี้น่ะ
บ่ได้ไปหาให้มันเห็น
ได้บ่ป่าก็สิถามเบิ่ง
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
หาก็ไป
หาก็ไปนี่บ่
เด้อ
เออ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้อีกคือเก่าเนาะ
จักแล้วขอดูผู้นำ
เลยแค่เอาลูกช่วยเจ้าเมื่อวานนี่
เด้อ
คอยว่าเลย
นั่นไปพอขี้ข้านเอาลูกไปชื่อนอกบ่จอย
อืม แค่เอาลูกซอย เมียก็เลยไป มันเบิ่งมาจากโมงเมื่อวานนี่ละมานะ
คำพุ่น
คำ
คำเม็ดยูด
บ่ได้ปลาจากโต
บ่ได้ซ้ำ
จนค่ำจนมืดบ่ได้ปลา
ได้แกงนางไม้พุ่น ได้น้ำไม้
ได้หรือไม่
เลย พอบ่เก่งซ้ำ <laughs> บ่เก่งโลดเจ้าอยากกินเออบ่บอก
เจ้าบ่ได้เก่งครับ
คอยหาอยากกินป่าเขาบ่แกงให้น้ำไม้พุ่น <laughs> ขอบ่อยาก เพราะเขาจะขึ้นมาอีกมันกินเลย
บ่อยู่อย่างหยังนะเฮ็ดกินโลดบ่ต้องท้าปลานำเรา
เนาะ
จักเราไปหาจากได้บ่ได้เนาะ
แต่เราไปบ่ไปได้
เออขอจะไปนอนอยู่เมื่อวาน แม่นว่าน้องลอย
ไม่
เจ้าบ่ได้ถามบ่ว่าแม่นจะไปนอนบ่นี่
โอ้ยสวยเขาบ่ได้สนใจ
บ่สนใจช้ำ
บ่ได้กินเลยยา
จ้าถ้าบ่บัดนี้
กินบักพริกเลยยา
กินพริกในยาบัดนี้เนาะ
บ่ได้สนใจนำผัวได้
ฉันแหละเจ้าจังจอยตะกี้น่ะผัวเจ้าบ่ค่อยหาอาหารให้กิน
แบบนี้เลย
ฮะ
แบบนี้เลย
แบบนี้บ่ตะกี้กะ
เออ
บ่ได้ค่อยหาอาหารให้กินบ่
<laughs> เลย
ผัวบ่ยอมหาอาหารให้กินเลยน้องลอย
ผัวบ่ค่อยหาอาหารบ่ค่อยหากับข้าวมาสู่เมียกินนั่นโย เมียก็จ่อยบ่มีฮ้อนแฮงสิย่างพุ่นแหละ
อืม บัดผัวกินแล้วแล้วอย่า บัดเมียจะกินบ่กิน แม่นบ่น้องลอย
โดย
แม่เมียเขาบ่เลี้ยงขึ้นรถขับรถไถมันกลุ่มทาง
แม่นบ่น้องลอย
ขึ้นสูงก็
แม่น
ขับรถไถ วันนี้ไป เหมือนบ้านนี่เห็นเราว่าเราบ่ได้ไปบ่
ไผ
ควร
บ่
ตั้งไปนอนอยู่ชื่อนี้
มันเว้าแล้วคอยไปหาเด้ บ่ได้ซ้ำ
แต่หาแต่บ่ได้
บ่ได้
แต่มื้อนี้น่ะไปแก้มือ
แก้มืออีก
แก้มือใหม่
โดย
แก้มือใหม่ว่าจะได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้เนาะ
รอบที่สองมันได้บ่ โดย
เราในส่งลูกสาวไปนำ
โดย
โอ้โห
ลูกสาวไปนำ
เอาวันเพ็งไปนำเพื่อว่าวันเพ็งสิเว้าว่า พ่อไปนอนอยู่หรือว่าหยังเนาะ
โดย
ต้องถามวันเพ็ง ມາພໍໄປຫາແທ້ບໍ່?
บ่ได้ซ้ำตอนนั้น บ่ได้หัดปลาซ้ำ
ไปสีกันนะบ่ได้ฮอดปลาบัด
ເອົາ
โอ้
ປະຕູທີ່เนี่ย กินน้ำอ่ะ นั่งอยู่กินน้ำอ่ะ ทด
นั่งอยู่กินนะ
เออ งับเข้าหน้าประตูนี่ไว้จ้ะ
100
งับเข้ามาให้ไว้ทาง มันเตื่อยลงแล้วมันบ่มีกันเด็กฉะ จักหน่อยปิดมาบ่ได้เลย เตือรถนี่
แม่นแล้ว
อะไรบ่ใช่เด็กฉะ แล้วซื้อมาอยู่บ่ใช่เด็กฉะ
โอ้น้ำเลือดแล้ว
ยังรอเราไปจ้างยังลอกเล็กสอกเล็กฉะพอเฮือนเราตะกี้บ่มีประตู
แม่นบ่น้องลอย
บ่มี
เออบ่จักหยังหรอกเจ้าอะเนาะ
เนาะ
จำนี่ก็ว่างามแน่เนาะ
อันนี้ใครนี่งาม
นั่งจับดีแน่นั่งงามๆแน่
<laughs>
FC เพิ่นยังว่านั่งลอยเป็นหยังคือบ่ค่อยอยาก นั่งงามบ่
เป็นหยังน้องลอย
บ่ได้เป็นหยัง
คือนางบ่เป็นฉัน
เป็น หอนเลยคือเลยขึ้นอยู่นำลูก เฮ็ดหัวอะไรไปเลย
บ่นุ่งเข้ามาบ่เจ้า
เข้ามา ให้ผักบัว หมอน้องให้ปลุกคอยผักบัว
ให้ผักบัวไผเฮ็ดหัวให้นะ
ผัว มื้อเช้านี้เฮ็ดตัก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 ไป
ว่าเจ้านะ
หนู
เฮ็ดคเดียวคเดียวแล้วไป
ไป
คือบ่แล้ว
เฮ็ดเรียวก็เรียวไปโลด
มื้ออื่นเฮ็ดต่ออีกบ่
เฮ็ดต่ออีก โอ้มื้อนี้แดด
แดดบ่มื้อนี้สิว่าแดดเมื่อวานนี่พุ่นแดด
โอ้ยแดดเด้อ
บ่แดดมื้อนี้ยังครึ้มๆอยู่ยังย้านฝนตกอยู่
ไผหิวน้ำขึ้นมาเนี่ย
ผัวแต่เช้า
ปัวบ่ตักขึ้นมา
โน้ย
คือบ่ตักใช้สองอัน
โอ้ยน้ำจะเป็นมาอยากตับอีก น้ำอยู่พุกพุยหั่น
มันเป็นไง
ร้อนแต่อีหยัง ร้อนแต่ <laughs> บ่เลยเลยบ่ค่อยอาบ
เอาไปเลย
เลย
โอ้ฝนเบิดฝนในชุมเจ้าแห่งขี้เหิมนะบัดนี้เนาะ น้ำต้องไว้กินมาแล้วอาบเนาะ
ผัวอาบไปเลยบ่ได้อยากตักจังลี่ผัวก็ได้ น้ำกอกก็มีเนาะแบบนี้บ่ช่างกอกกระยาดอกแบบนี้นะ
เอาไว้เพื่อหยังน้ำกอกนี่ติ
อืม
เอ้ามื้อเช้านี่คอยล้างถ้วย
มาหยุ่มนั่งถ้วยเชื่อ
อาบอาบอย่างนั้นแหละ
นี่น่ะหนองชาบุญนันโลตุ่มเลย
โอ้ย
เป็นไง
ข่อยย้านปีก
ตะกี้เด้ตะกี้คืออาบอยู่
อาบ
ตะกี้น้องลอยแกอาบผัดขมือนี่ย่านหาปิ้ง
ไม่ปีงลอนแต่ไงๆ ข่อยทำได้ป่ะปลา ไปหาปลา <laughs> ไปนอนว่าโอ้โหขนาด
บ่ได้เมาบ่มาวาน
บ่ได้มา
ช่วงไงติ
ตอนช่วงนี้มา
ตอนนั้นว่าไปหากินให้เมีย
ไปนอนอยู่คือไปนอนสู่หนาวพุ่น อยู่หันแล้ว
ตอนนั้นลูกเมียทากินตอนสุดท้าย อีเจียวพริกคือเก่า
เจียวปลาเรกอะไร
เพราะว่าร้อยทั้งร้อยแล้วทางไงมันเกิงนี่เด้อ เข้ามาบ่มียูทูบเบอร์เข้ามาก็ สิกลับมาเป็นสภาพเดิมนะลูกเมีย
คือเก่าอะนะ
บ่มีฮอนแห้งสิย่างนะ อันนี้ เบิ่งคักแหละ
บ่ได้หาไปจากเนาะ
แม่นเลี้ยงบ่กุ้ม เลี้ยงลูกเมียบ่กุ้ม หาหยังก็บ่ได้
แบบเราไปแค่วิทย์จากเมียกับลูกซื่อๆนะแบบว่าไปแบบ
ไปดิบ่ได้บ่เอาลูก
อืม
ซอยเมีย
หลีกเอาลูกซื่อ
เมียเอาลูก แม่นบ่น้องบ่
ไม่งั้นถึกเลยจะว่า
ๆถึกเลย
ทำอยู่เฮือนบัดเมียสิใช้ให้เอาลูก
มันมาอยู่
เออได้บ่อยู่เนาะ
มาอยู่ ยังอยู่นี่ก็ค่อยสิใส่แล้วผัวค่อยสิใส่ ใส่นำกันเบิ่งนำกัน
เนาะ
ลูกนำกัน
ลูกนำกัน แต่ม่วนก็ยังม่วนนำกัน
ลูกผู้เดียวแค่นี้ <laughs> เอาผัวแล้วผัวเบิ่งลูกสิเฮ็ดแนว
เอาแล้วว่า ตะกี้ว่าอยากได้บ่ลูกตะกี้ บ่ไล่มาแล้วว่าบ่อยากเบิ่งบ่
<laughs> โดย
แต่เราว่ามื้อนั้นเรายังว่าอยากได้ลูกผู้ชายอีกแล้ว
บ่ว่าบ่ ข้อยบ่เอา
เฮ็ดจังได๋บาดนี้เราสิเอา
สิพังเข็ม
อย่าเด้อบัดนี้เด้อ
อย่าแล้วเลี้ยงบ่กุมเลย
คำผัวบ่เบิ่งนำน่ะอย่าโลดบัด
ให้ผู้เดียวบ่ง
FC ว่าเมื่อวานนี่ช็อตสุดท้าย น้องบุญมีล้มหัวฟาดพื้นแม่นบ่เพิ่นน่ะแม่นบ่น้องดอย วานนี่
โดย
<laughs> FC เพิ่นเบิ่งได้เมื่อวานนี่ ช็อตก่อนจบคลิปนั่นแม่นบ่ว่าเวียงว่าน้องบุญมีล้มหัวฟาดพื้นบ่วะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะหัวน้องมาไข่
<laughs> ตึกนี่นี่
เมื่อวานนี่ไอ้มันเกิงมาเราบ่ได้มันบ่ได้นั่นบ่ เราบ่ได้ถามบ่
มันบ่ถามนะ คนแบบนั้น
บ่ได้ถามเรื่องลูกเรื่องหยังบ่
บ่ได้สนใจ
เป็นอะไรจะป้อนข้าวลูกข้าวหยังนะบ่บ่ได้ถามบ่
บ่ได้ บ่ได้บอก
บ่ได้ยอมเลย
บ่ได้ชน
<laughs> โดย
บ่ยอมถามแล้วเจ้าก็บ่ยอมบอกอีกเลย อยู่ไผอยู่มันบอกมื้อนี่
โดย อยู่ไผอยู่มันแล้ว
แล้วช่างว่าแท้น้องดอย
บ่สนใจอีก
บ่ได้สนใจนะมีของกินแล้วก็
บ่มีของกินให้เจ้าเจ้าก็บ่สนเลย
นี่แห่งลูกคอยใหญ่นี่ เขาสิไปเฮ็ดงาน
ไผสิไปเฮ็ดงาน ฮะ
เฮ็ดงานลงเอยคอย
เฮ็ดงานเมื่อยเจ้า
อยู่ เวียงพุ่นบ่ อยู่บ้านใด แม่บักส่งเอาผัวหั่นเด้
ไปจิจักเนาะ
ไผสิจากนำโต
อยู่ อยู่ไตพุ่น อยู่ไตพุ่น พออยากไปแล้วให้ลูกย้ายก่อน
บ่ไปเลย
เจ้าสิปาผัวได้อยู่บ่
สิปะนะสิเฮ็ดหยังผัวหั่นคือขี้คร้าน อุ้ย ลูกเดี๋ยวไป วันเพ็งก็ไปบ่ได้อยู่นำคอย ไปวันเพ็งไปหาไปพอได้กินโอ้ย
สิชวนลูกไปหาเงินบัดนี้นะ
มันคอย ถามว่าได้บ่ปลาคือบ่ได้ปลาโอ้ย สิปัดคออีกโอ้นี่
อ๋ออยากปาดคอผัว
ของกินก็ ของกินก็บ่มี
อ๋อน้องดอยเดือดแล้วอยากปาดคอผัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าบ่อยากปาดคอผัวนะ
ปัดได้บ่มีของกินนะ
อืม
อืม
อยู่แบบนี้เด้อ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุมเลย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุ้ม
เลี้ยงเมียบ่กุมอีก
เลี้ยงเมียบ่กุ้ม
ไผสิเอาเมียหั้นบ่กุมเลยอย่าเอา
อืม บ่
เห็น
อืม
เอาเมียบ่กุ้มน่ะยาว
กุมก็เอา
เจ้าบอกแล้วแบบนั้นบ่
เขาบ่ได้บอกแบบนั้น
คือบ่บอกบ่สิมาเว้าให้จุก้อยฟัง
เออ เออ
บอกให้เจ้าพังนั่นแหละ
เนาะ
บอกเราแล้วยันเราให้บ่
บ่ได้หา ให้มันมีใหญ่ก่อนต้องก็สิไปแล้ว
เราบ่ให้เจ้าดอกเราย้านบ่ได้อยู่กับเจ้า
ขอไปอยู่ได้หรือเฮือนนะขอไปโลด
อ่านไว้ล็อกไว้บ่คำเจ้า
ล็อกไว้กระเจก็มี
ล็อกไว้แล้วเราให้ไล่ให้เราเมื่ออยู่เพื่อนแม่เราบ่ ให้เราเมื่ออยู่เพื่อนเก่าเพิ่นบ่
บ่ก็สิไปนำเอื้อยคอยพุ่น
ผัวเจ้าได้ฉัน
บ่ไปได้ยาคนแบบนั้น ค่อยไปเอง
จ้างว่าให้น้องรถ
น้องลอยเดือดเพราะผัวหากินบ่ได้นี่
คือชินีปะแล้ว
แต่ทีนี้ป้าผัว
ชาวเป็ด
นี่เอื้อยคอยเอาผู้อยู่นั่นวันนางเบงนันเดงหันเด้ ของเพลงหัน ใหญ่ได้กว่าคอย ชียงยง จำลูกเมียนุดกว้านลูกเมียนุด
บ่ฮู้นะจุมข่อยบ่เห็น
เออ
ลูกเอื้อยคอยพรมาลัยหันเด้
จุมข่อยมาแต่พูดแล้วพอเราไปหาอยู่หากินไปขุดกิโลกิโลบ่ได้เนาะ ไปกับบ่พ่อไป
อืม
มาแต่เฮือนเอื้อยเจ้า
จะมาที่คุณแล้วบ่
แม่น
อืม
จุมเพิ่นบ่อยู่เฮือนจุมเพิ่นไปหาอยู่หากินบ่ได้
ไปหากินหมด
มีโอ้มีแต่คนรู้เนาะว่ะยังเดือแต่
น้องลอยดิ
น้องดอยนี่แหละบ่ได้ไปทางใดว่ะ
คือบ่ไปน้องลอย
บ่ไปคอยยากลูกมีลูกแล้ว
เนี่ยลูกน้อยน้องดอย
ข้อยบ่ยากเอาโว้ยเจ้าบ่เห็นแล้ว
บอก
เห็นแต่เฮือนนี่แหล้ว
มาเนี่ยเห็นแต่เฮือนเนาะ
<laughs> พอไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
อืม
แม่นบ
อยู่แล้วแต่เฮือน่
อืมอืมอืม
แม่นขนาดเป็นสาวเด้อ บ่ได้เกียงอยู่เฮือนเลยไปหมด
เมื่อกี้นะ
ตะกี้นี่
บ่ได้คอยอยู่เฮือนบ่
บ่
อื
ไป
ม
หาของกินนี่แหล้ว
ตาของกินตลอด
ตลอด
อืม
มื้ออื่นก็ไปหาอีกหมดแล้วไปหาอีก
อืม
อายคอยพาลงไปไปไป
อืม
ไปหาพาสิอยู่อยู่เฮือนนี่ ไปอยู่หรือยา
หากินไปหาข้าวน้ำ
อายขอไปหาข้าว ขอไปขุดจิรอทาข้าวกิน ครัวไว้ในข้าวแล้ว กินกับข้าว
ถ้าบ่ได้เลย
ได้ไปหาไปขอเอาก็ได้ข้าว <laughs> อายขอเด ยันได้ไปขอข้าวยานันเดงปุ่น
ใหญ่มาแต่ ให้กุ้มโตไผโตมัน
เด้อ
เพราะว่า ทางครอบครัวหรือว่าทางชุมเจ้ามันก็บ่ได้มีอัน อิหยังเนาะทางเฮือนอ้ายเฮือนหยังก็สมมุติว่าสิ
อืม
ก่อนสิตุ้มสิโฮมกันนี่ก็ฮ้วยอยากไล่หยังก็บ่ได้ มันบ่มีผู้หาได้ซะ
บ่ได้เด้อ
มีแต่ ไปหาคอแต่ละมื้อตื่นมาแล้วคิดว่าสิไปหาคอใช้พอได้กินแหละ ยาแล้วเราบ่คิดบ่เฮ็ดบ่สร้างเนี่ย ยากเด้มันสิก้าวหน้า
แม่นแล้ว
มันสิไปอั่น อยู่ส่ำนี้บ่แต่ละมื้อ แต่ละวัน ฉันเพิ่นสิอยากให้หาวะน้องดอยเอ้ย
โดย
เจ้าต้องรู้มันได้น้องร้อยเอ้ยบาทนี่ หาผัวบ่หา
เอาให้มันเพ็งเนี่ยมันมีใหญ่ก่อน มันมีก็อยากกินนม
อืม
ให้บุญมีใหญ่นี่แม่นขายรถเนาะ
บ่เนี่ย
ไปโลดไอ้ขอได้ไปอยู่เด้อ นี่ที่เฮือนแล้วอยู่
อืม ปาไว้แต่เฮือนเลย
ปะว่าที่เฮือน
อืม มาวานนี่เจ้าบ่ได้เว้าบ่ ผัวเจ้าน่ะ
บ่
เจ้าบ่ได้ถามบ่แนวกิน
ถามว่า
เจ้าบ่ได้ถามบ่ว่าข้อยถ่ากินข้าวนำเจ้าถ่ากินปลานำเจ้าน่ะข้อยจะไปเด็ดผักขะแยงไว้เจ้าบ่ได้ถามบ่
ถามค่อยถาม
เจ้าว่าแนวใด
ก็มีบ่ปลาบ่มีแล้ว ข้อยไปหาก็บ่ได้เฮ็ดได้ เจ้ากินหน่อไม้บ่กินบ่เลือกกินนั่น เพราะเขาสิขึ้นบ่
เราอาจจะเลือกกิน
โดย
แต่ว่าน้องดอยเลือกอาหาร
โดยเลือกอาหาร
เจ้าบอกว่าจะไปหาป่าเจ้าบ่ได้ป่า
อาหารกิน อันนี้ค่อย ไปเยี่ยงกลางคืนนี่ ผัวไป
ไปยังคืน
โดย
ได้ยังคืน
ได้ป้าเอ้ย
ได้ยัง
ปลาคอ
เป็นยังอยู่ใช่
อยู่ห้วยอยู่พุ่น
ลูกตื่นนะ
มันตื่นหันแล้ว
ฮะมันบ่ตกบ่ตกอูบ่
มันนี่ออก
พี่น้องเนาะประมาณนี้แหละคลิปนี้กับพี่น้องให้ต้องโดยเอาลูกมันก่อน
บุญมี
ครับการใดก็ต้องครับขอโทษขออภัยน้ำอีกทีเด้อพี่น้องเนาะทั้งไอ้บุญ
ฮีกาเติด ฮีกาเติด
อยู่
เกิงไปหา
กินอีกแล้วติ
ปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหากินหาปลาอีกแล้ว
อยู่เรือนคนเดียวอีกแล้วน้องหลอย
เพื่อนคนเดียวไปกับบ่แม่นหยังหรอกพี่น้อง
จะเอ
ไปก็ทำได้ก็
นี่เร็วนี่ บุญมี
ดีเนาะ
ดีดอกทำได้
เอ้ย บุญมี
อันนี้ไปว่าง่ายๆว่าคล้ายๆว่าลีกเวียก
บุญมีเอ้ย บุญมี
หลีกเวียกหลีกงานหลีกเอาลูกเอาเต้า
เวียกเราบ่แม่นหยังหรอกเวียกเอาลูกช่วยน้องลอยนะแล้วก็เฮ็ดกกๆแก๊กๆเพื่อนนี่แหละพี่น้องเนาะ
จังจังเว้ย
ประมาณนั้นแต่ว่านี่ว่าบ่ได้หยังไปแล้วมาแหละมาเป้านะแต่ละเทื่อนะพี่น้องยังอยู่ในกินหรือว่าเป็นปูเป็นปลา
เด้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 
คำว่าอัน FC ซื้อเขามาให้เนาะแต่เราก็จังได้กินได้พี่น้อง
อืม
คำว่าบ่มี FC ซื้อเขามาเนี่ยโอ้ยมีแต่ว่าถ่ายกินปลาให้เกิงนะยังเฮิงพี่น้องเนาะ
แล้วแล้ว
โดนจังได้เห็นเท่านึงพี่น้องว่ามันได้ปลา
แมนแมน
ว่าบางเทื่อบางที่ก็จังเราไปหาขอน้ำตอดน้ำดีน้ำเจ้าไปจังเข้ามาหาแต่ละเทื่อ
อีนาง อีนางอีนาง
แมน
เพราะปลายามนี่มันนี่
อีนาง
นั่นแน่
มีแต่ปลาตอนปลาลีเนาะ
อีนา ง
แม่โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มีอย่างไรว่าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ
เอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่เกินเลย